สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตอมอรีแอคนะครับผมวันนี้ตอมอจะมา React Official Trailer Rider จ้า <laughs> ตอมอรีแอค มาแล้วมาแล้วมาแล้วกับหนังผีที่ตลกแห่งปีนี้ปี สองพันยี่สิบสี่ นะจ๊ะ ซึ่งหนังเรื่องนี้เอาจริงๆที่มา React เนี่ย เพราะว่าฟินสโลจาจันกิมหะเลย เออ เพราะว่าลูกสาวของฉันเยฟีนได้เล่นเรื่องนี้ แล้วได้ข่าวว่า เฮ้ย comedy เป็นหนังผี ซึ่งเยฟีนกลัวผีแล้วเล่นหนังผี เล่นกับมาริโอเมาเลอร์ เฮ้ย เล่นกับพี่อาร์ตเล่นหุยแกมันมันดูยิ่งใหญ่อะมันดูแบบว่าคุณภาพมันดูดูคาดหวังได้ เออ เอางี้ละกันดูคาดหวังได้ เพราะว่ามาริโอพี่อาร์ตคือเขาก็เป็นนักแสดงมืออาชีพอยู่แล้วแหละคนเป็นนักแสดงมืออาชีพอยู่แล้ว ส่วนลูกสาวเราก็มืออาชีพ เรามั่นใจใน skill ทั้งเป็นคุณสามทั้งเป็นคุณปิ่น มันได้หมด นี่มาเป็นยายพายใช่ปะชื่อยายพายใช่ปะแล้วเห็นได้ยินเมาเมานะเมาเมา inside มาว่าในกองอ่ะมี feel แบบมีคนมี sense เจอรู้สึกนั่นนี่นี่นั่นด้วย แต่เราก็ไม่รู้หรอก เพราะเราก็มา react เราแค่ได้ยินแววๆมา เออ เพื่อการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่า trailer Rider เนี่ยจะเป็นยังไงไปดูกันจ้า ตอมอรีแอค มา มามามาสหมงคลฟิล์มอินเตอร์เนชั่นแนล
พวกผมได้รับออเดอร์ครับ
ผมได้รับออเดอร์ครับ
ต้องไปส่งข้าวให้กับผี
อุ้ยหล่อมาก ถ้าส่งข้าวให้กับผี
น่ากลัวขนาดเนี้ย ทิปไม่เยอะใครจะมาวะ
มึงอย่าทำเป็นเล่นนะ
ส่งข้าวให้กับผีเหรอ
ที่นี่อยู่ใน list กะโหลกไขว้กูเลยนะเว้ย
ฮะ คืออะไรวะ
มึงแอบมีชู้ใช่ไหมมึงคิดว่ากูโง่หรือไง
อุ้ยผีอะไร อุ้ย
เฮียอย่าเสียงดังไป ผีมันยังไม่รู้ตัวว่าตาย ถ้าเราเสียงดังเกินจนเกิดแรงสั่นสะเทือนมากพอ มันจะรู้ตัวได้
อุ้ยผีเหรอ อ๋อ เอาแล้ว ว้าย เออเจอมาทุกผี อุ้ยผีเยอะว่ะ วู้หล่อมาก แกชุดนี้หล่อมาก
คุณเอาอาหารมาส่ง เราซื้อชานมไข่มุกมาฝาก เราซื้อขนมจีบมาฝาก
ขายมือถือเหรอยายพายขายมือถือเหรอ
จีบปะเนี่ย จีบทั้งวันอะ
อุ้ยสวยมากแก
นัดได้ยินไหม
พาย
เอาอีกแล้ว
ผู้หญิงที่มึงชอบเป็นผี
ตอน
ผมอยากเจอพายอีกสักครั้งอะ
ตอนพี่มาก พี่มากพระโขนงก็ผู้หญิงเป็นผี
การมองเห็นสิ่งที่ไม่เคยเห็นต้องใช้น้ำตาสดป้ายตา
ว้าย
พายอยากให้นัทช่วยพาย
จี พี เอส มันปักหมุดให้เองอีกแล้วนะ
แกเป็นไรเดอร์
นะเมื่อกี้ทำเหี้ยอะไรเนี่ย
อันนี้เขาเรียกว่า Ghost Rider นี่
เจอหน้าตัวเองอะหน้ากูเองอะอยู่ตรงท่า ที่นี่แน่เหรอนะ
ที่นี่แหละ
ฮะ นางตายเหรออุ้ยแกงงอ่ะเออน่าดูอ่ะ โอ้ยน่ากลัว
เตรียมตัวรับความบันเทิงได้เลยครับ
เออ
มาดิ
โอ้ยเวอร์มาก โอ้ยแกผีเยอะมาก
รีบไปนะนัท
นัทจะช่วยพายเอง
แกผีเยอะมาก <laughs> ตอมอรีแอคแกอันนี้มันไม่ใช่หนังเรื่องไรเดอร์ธรรมดาแล้วมันเรื่องว่า Ghost Rider ค่ะ <laughs> แกผีเยอะมาก คือยังไงพระเอกอยากมองเห็นผีก็เลย ป้ายตา แล้วก็ได้เห็นยายฟีนและยายฟีนก็ตายแล้วเหรอเป็นผีแล้วก็ ยังไงเกี่ยวกับปักหมุด มือถือแล้วโกรธก็มีรูปของไรเดอร์อีกโอ้ย งงเลยเรามาร่วมหาความจริงไปด้วยกันนะจ๊ะสิบธันวานะครับผมเราก็จะมาดูกันที่โรงภาพยนตร์นะครับผมกับหนังเรื่องไรเดอร์นะครับผมแสดงนำโดยมาริโอ เมาเลอร์และสโรชาจันกิมหะนะจ๊ะอยากดูมากสิบธันวานี้ต้องไปดูกันนะทุกคนไปดูด้วยกันกับเรื่องไรเดอร์จ้าคือนี่คิดว่าเรื่องเนี้ยน่าจะสร้างมาจากเค้าโครงเรื่องจริงไหมเพราะว่าเราคิดว่าอาชีพหนึ่งที่มีโอกาสได้พบปะวิญญาณพบปะผีอะ ไรเดอร์นี่ก็ได้เป็นอีกหนึ่ง หนึ่งสาขาอาชีพ เพราะว่าอะไร หลายๆคนอะชอบทำตอนกลางคืนเพราะว่าหนึ่งทั้ง คนสั่งอาหารกะดึกเยอะคนเลิกจากผับมากินข้าวนั่นนี่นี่นั่นเยอะก็จะมีคนใช้บริการตอนกลางคืนเยอะเนาะแล้วมันเย็น มันเย็นไม่พอมันรู้สึกแบบว่าไม่ค่อยหงุดหงิดไม่ค่อยอะไรเพราะว่าส่วนตัวเราเคยทำไรเดอร์ไงแต่เราคิดว่า <laughs> การส่งไรเดอร์แต่ละทีอ่ะแกมันต้องเข้าซอกเข้าหลืบเคยมีครั้งหนึ่งไปส่งตามแบบซอยลึกๆอ่ะแล้วมืดแบบมืดไม่มีไฟอ่ะโอ้ยขนลุกมากเข้าใจอารมณ์ไรเดอร์เลยที่น่าจะแบบสร้างมาจากความแบบความจริงเรื่องเล่าเรื่องเอ่ยน่าดูมากๆก็อยากจะรู้เนาะว่าสุดท้ายแล้วข้อสรุปของเรื่องเนี้ยมันจะไปที่ทางไหนเพราะว่าจากที่ฉันเป็นคนเดาอะไรได้ใช่ไหมฉันเจอ teaser ไปฉันรู้สึกว่า เดายากมากเลยอะน่าดูน่าดูก็ยังไงก็วันที่ สิบ ธันวานี้นะครับผมทุกโรงภาพยนตร์ใกล้บ้านคุณเลยนะผมกับ Rider นะผมฝากลูกสาวฟินสโรชาด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักนะจ๊ะ โอเคครับผมสุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ตอมอด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะ วันนี้ตอมอต้องขอตัวลาไปแล้ว อันยอง